ประกอบคอม หนึ่งแสนสามหมื่น บาทที่อื่นเป็นไงไม่รู้แต่ที่นี่ได้แบบนี้ลองมาดูใกล้ๆ บอกได้เลยว่าโคตรสวยนะครับ ลองไปดูได้เลยแสนสามที่อื่นกับแสนสามที่นี่บอกได้เลยว่ามันคือที่สุดมากๆเครื่องหนึ่งในงบ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาทที่ลูกค้าท่านนี้สั่งกับเรามาครับ ซี พี ยู ตัวแรงเล่นเกมแรงที่สุดในโลกกับ Ryzen เจ็ด เก้าพันแปดร้อย เอ็กซ์ สาม ดี แปด Core สิบหก Thread แล้วก็การ์ดจอที่เพิ่งเปิดตัวมาใหม่ล่าสุดจาก NVIDIA ครับ ตัวนี้เป็น RTX ห้าศูนย์แปดศูนย์ สิบหก กิก โอ ซี Edition Zotac Gaming Solid นะครับ รู้สึกว่ามันให้ความพรีเมียมสำหรับผู้ใช้งานเนาะสำหรับการ์ดจอที่แบบทำออกมาสีโทนนี้ตัดสีทองสวยมากจริงๆนะครับ แล้วก็สำหรับเครื่องนี้นะครับก็จะมีความพิเศษจากตัวเคสนะครับที่ลูกค้าเลือกมากับเคสตัวนี้เป็น HYTE วาย เจ็ดสิบ รุ่นใหม่ เป็นจอ touch screen ขนาดหน้าจอ สิบสี่จุดเก้า นิ้วนะครับใหญ่กว่าเดิม touch screen ได้นะฮะแบบนี้เล่นเกมได้นี่แบบนี้คือจริงๆทุกอย่างสามารถเซตผ่านโปรแกรมขึ้นมาได้ว่าอยากได้อะไรนะครับก็สามารถเซตให้มาอยู่ที่หน้าจอตรงนี้ได้นะครับแล้วก็สำหรับตัวนี้นะครับเป็นเคส HYTE วาย เจ็ดสิบ ที่บอกไปเนาะไม่มีพัดลมมาให้เนาะมีเพิ่มพัดลมไปสามตัวก็จะมีตัว Lian Li นะครับเป็นตัว UniFan เอส แอล หนึ่งร้อยยี่สิบ วี ทู อาร์ จี บี สอง กล่องนะครับกล่องละสามตัวครับสามตัวล่างนะครับหนึ่ง สอง สามแล้วก็มีสามตัวบนครับหนึ่ง สอง สามครับแล้วความพิเศษยังไม่ได้หมดแค่ตัวเคสมีชุดน้ำครับ Liquid Cooling ครับนี่จากแบรนด์ HYTE เช่นเดียวกันครับนี่เลยตัวนี้มีชื่อว่า HYTE THICC Q หกสิบ ชุดน้ำสองตอนในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับที่ใส่ลงไปในเครื่องนี้เป็นชุดน้ำสองตอนที่เขาได้เคลมมาเลยนะว่าเป็นชุดน้ำที่เย็นกว่าชุดน้ำสามตอนนะครับนี่คือหม้อน้ำคือแบบเวอร์มากซึ่งก็จะทำให้พื้นที่ความจุปริมาณน้ำหล่อเย็นเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับตัวเนี้ยนอกจากประสิทธิภาพการระบายความร้อนแล้วเนี่ยก็จะมีตัวจอคือแบบนอกจากจะมีจอของเคสแล้วนะครับก็จะมีจอจากชุดน้ำด้วยตัวนี้ซึ่งมันก็สามารถเซตได้เหมือนกันนะครับต่อมามีแรมครับแรมตัวนี้ก็จากแบรนด์ เอ็กซ์ พี จี ครับ สามสิบสอง กิก ดูที่สิบหกคูณสอง ดี ดี อาร์ ไฟว์ บัส หกพัน เปิด เอ็กซ์ เอ็ม พี ให้แล้วนะครับก็วิ่งเต็มบัส หกพัน เลยนะครับ motherboard ที่ใช้เนี่ยเป็นตัว Gigabyte Eagle เอ็กซ์ แปดเจ็ดศูนย์ Eagle WiFi เจ็ด นะครับ Power หนึ่งพัน วัตต์ แปดสิบ พัท Gold Gigabyte UD ครับเป็นตัว หนึ่งพัน วัตต์ที่รองรับ เอ ที เอ็กซ์ สามจุดศูนย์ PCIe Gen ห้า แล้ว เอส เอส ดี ตัวนี้สองเทราไบต์ Read เจ็ดพันสี่ร้อย Write หกพันแปดร้อย นะครับ ประกันศูนย์ ห้า ปีจากแบรนด์ ZADAK ความจุ สอง เทราไบต์ เอ็ม ดอท ทู NVMe พัดลมด้านหลัง ตัวนี้เป็นพัดลมจากแบรนด์ Arctic นะครับ ไซส์ หนึ่งร้อยสี่สิบ มอมอ นะครับ ใหญ่มากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเครื่องนี้ก็จบไปในราคาเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาท ใครที่กำลังหาคอมประกอบงบประมาณนี้อยู่ ลองดูตามเครื่องนี้แล้วก็สั่งตามกันได้ หรืออยากปรับเปลี่ยนตรงไหนเพิ่มเติม ทักมาคุยกันได้เลยกับบอลมีอมทูจัดให้ผม